อยกลมประมาณ5มิล5มิลกว่า ก็เป็นฟ้าน้ำทะเลนะครับฟ้าน้ำทะเล สวยนะครับวูบวาบวูบวาบนะครับ อยู่ในกล่องครับวูบวาบวูบวาบ ก็โทนนี้นะครับสีเข้าตัวเรือนแล้วจะเข้มกว่านี้หน่อยนึงนะครับ สีไม่จืดไปแล้วก็ไม่เข้ม ฟ้าน้ำทะเลครับ เพทายนะครับเพทายแท้ ของจันทบุรีระหว่างจันทบุรีกับเมืองกัมพูชานะครับชายแดนคาบเกี่ยวของเก่านะครับตอนนี้ของใหม่ก็แพงก็หายากขึ้นนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับวันนี้ถ่ายให้ดู พลอยเพทายชุดนี้ 20 เม็ดนะครับกลม น้ำดีเนื้อดีใสครับ แวววาว ทำ เครื่องประดับไม่ว่าจะทำแหวนทำต่างหูทำจี้ทำข้อมือทำสร้อยคอได้หมดครับผลิตภัณฑ์พลอยเพทาย เก่า จากร้านเจเจมส์จันท์ครับ